ฮัลโหลผม Powerbenz ครับ สอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ครับ โลกยุคใหม่นะครับสามเทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ครับ ใช้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คือการค้นหาตัวเองให้เจอครับนะ การค้นหาตัวเองให้เจอผมให้เทคนิคนะครับ คือให้จดลงกระดาษครับว่าเราว่างๆชอบทำอะไร ว่างๆชอบคิดเรื่องอะไรนะครับ จดแล้วมันจดมาเยอะๆนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าเรื่องนั้นแหละ เออ ที่เราชอบทำนี่คือการค้นหาตัวเอง ข้อที่สองคือการลงสื่อคอนเทนต์ซ้ำๆนะครับ คือวินัยคือความสม่ำเสมอนะครับ สื่อคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความนะครับ ข้อความที่ให้ความรู้นะครับ ถ้าคุณชอบตลกคุณก็เล่นตลกลงทุกวัน ถ้าคุณชอบร้องเพลงคุณร้องเพลงลงคลิปทุกวัน สอนการร้องเพลงก็ได้ ถ้าคุณชอบสอนคุณก็สอนทุกวันนะครับอาสอนภาษาอังกฤษสอนภาษาไทย แล้วแต่ครับ ข้อที่สามคือการพัฒนาบุคลิกภาพของเรา ให้สวยให้หล่ออยู่เสมอครับคิดริ้วคิดเหล่เนี่ย ก็ต้องบอกกันตรงว่าคนยังดูกันที่ภายนอกนะครับสำคัญมากๆนะครับสามเทคนิคนี้เอาไปใช้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ สนใจลงคอร์สสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วย TikTok ลงเลยครับแคปหน้าจอลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ